รู้หรือไม่ จากสถิติปี 2008 บอกว่าอิหร่านมีตัวเลขผู้หญิงข้ามเพศสูงเป็นอันดับ2ของโลก ซึ่งมันน่าตกใจอย่างมาก เพราะเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าอิหร่านเป็นประเทศเคร่งศาสนา วันนี้ The Wild Chronicle จะพาไปดูที่มาที่ไปของเรื่องนี้กัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง The Wild Chronicle ด้วยนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดมาจากการต่อสู้ของคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณมารายามฮาทุมโมคลา ต้องกล่าวก่อนว่าแม้การรักร่วมเพศในอิหร่านอาจมีโทษทางกฎหมายถึงตาย แต่ในทางปฏิบัติผู้คนไม่ได้โหดขนาดนั้น จึงไม่ได้มีการบังคับใช้อย่างเคร่งครัด คนที่โดนคือซวยมาก หรือถูกจับเชือดไก่ให้ลิงดูนั่นแหละ อย่างไรก็ตามโมคลานั้นยังพยายามเรียกร้องว่า การเป็นผู้หญิงข้ามเพศนั้นไม่ใช่สิ่งที่บาป แต่คือการป่วย โดยเธอเกิดเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง และเมื่อป่วยก็ควรได้รับการรักษาโดยการแปลงเพศ เธอเรียกร้องอยู่แบบนั้นตั้งแต่ปี 1979 ที่มีการปฏิวัติอิสลาม ตอนนั้นเธอถูกไล่ออกจากงาน ถูกจับฉีดฮอร์โมนเพศชาย ถูกจับเข้าโรงพยาบาลจิตเวช ถูกทำทุกอย่างเพื่อบังคับให้เธอเป็นผู้ชายให้ได้ แต่โมคลาก็ไม่ย่อท้อ โดยครั้งหนึ่งเธอเคยถือคัมภีร์อัลกุรอานไปขอความเมตตาจากอิหม่ามโคเมนีซึ่งเป็นผู้นำประเทศ แต่เธอถูกการ์ดของโคเมนีกระทืบเกือบตาย อย่างไรก็ดี เหตุการณ์นั้นกลับทำให้โคเมนีเกิดความสงสาร จึงอนุญาตให้เธอมาพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว เมื่อได้คุยกัน อิหม่ามโคเมนีที่ปกติเข้มงวดดุดัน ก็กลับให้ความเมตตาต่อโมคลา จึงออกฟัตวา หรือว่าง่ายๆคือคำวินิจฉัยปรับกฎจากอัลกุรอาน บอกว่าการเป็นหญิงข้ามเพศคือการป่วย และอนุญาตให้แปลงเพศเพื่อรักษา และเนื่องจากอิหร่านเป็นรัฐที่มีทุนช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย หากกระเทยอิหร่านต้องการเป็นผู้หญิง พวกเธอสามารถส่งหนังสือขออนุญาตต่อรัฐบาล และเข้ารับการแปลงเพศ ก็จะได้รับสิทธิเหมือนผู้หญิงทุกประการ รัฐบาลช่วยแม้กระทั่งค่าผ่าตัดไม่เกินครึ่งหนึ่งของราคาผ่าตัดทั้งหมด และไม่เกินประมาณ 64,000 บาท โมคลาได้ผ่าตัดแปลงเพศที่ไทยในปี 1997 อีกทั้งเธอยังได้ตั้งสมาคมช่วยเหลือผู้หญิงข้ามเพศในอิหร่าน ให้คนที่แปลงเพศแล้วมีสังคมคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การตัดสินใจของโคเมนีนั้นไม่ได้มีผลดีต่อตัวโคเมนีเองเลย เพราะเป็นที่วิจารณ์ของฝ่ายเคร่งศาสนาและฝ่ายเสรีนิยม คือฝ่ายเคร่งศาสนาหาว่าโคเมนีวินิจฉัยผิด ส่วนฝ่ายเสรีนิยมหาว่าโคเมนีเลือกปฏิบัติ เอาใจแต่กระเทย แล้วเกย์ล่ะ แล้วเลสเบี้ยนล่ะ อย่างไรก็ตาม อิหม่ามโคเมนียังนับว่ามีความเมตตา เพราะยอมทำในสิ่งที่ตัวเองเสียประโยชน์ เพื่อเห็นแก่เพื่อนมนุษย์คนอื่น และมันคงเป็นสิ่งที่มากที่สุดแล้วในบริบทของผู้นำศาสนาอย่างเขาที่จะทำได้ หลายคนอาจจะเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า แล้วประเทศไหนล่ะ เป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงข้ามเพศ เฉลยครับ อันดับหนึ่งคือประเทศไทยของเรานั่นเอง ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง The Wild Chronicle ของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง วันนี้สวัสดีครับ ใครสนใจไปเที่ยวอิหร่านกับ The Wild Chronicle นะครับ มีการทำทัวร์ไปเที่ยวดินแดนแห่งอารยธรรมเปอร์เซียนี้หลายรอบหลายเส้นทางครับ โดยคุณผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งหมายเลข 0828948444 0899276446 หรือ inbox ทางเพจ Facebook The Wild Chronicle หรือ Line Official Account The Wild Chronicle และพิมพ์คำว่าสนใจทัวร์อิหร่านได้เลยครับ